ทุกคนวันนี้ครูฟ้ามีสูตรเครื่องดื่ม เพื่อโภชนาการที่ดีต่อร่างกายนะคะ ด้วยโกโก้แม่มด ยี่สิบห้า in one นะคะ ที่มีสารสกัดเกรดพรีเมียมทั้ง ยี่สิบห้า ชนิดนะคะ วันนี้เพิ่มเติมด้วยอินโปรตีน โปรตีนจากพืช สี่ ชนิดนะคะ มีถั่วเหลือง ถั่วลันเตา ข้าวเมล็ดอัลมอนด์นะคะ รวม สิบห้า กรัมนะคะ นอกจากจะมีโปรตีนแล้ว ยังเสริมนะคะ สารสกัดเกรดพรีเมียมจากบรอกโคลีนะคะ ช่วยเด่นเรื่องผิวพรรณ อ่า เมื่อ สอง แก้วนี้รวมกันนะคะ โปรตีนกับโกโก้แม่มดรวมกัน สอง แก้วนี้เราจะได้รับโปรตีนทั้งหมด สิบเก้า กรัมค่ะทุกคนสามารถดื่มแทนมื้อเย็นหรือมื้อเช้าได้เลยนะคะ เด็กดื่มได้ผู้ใหญ่ดื่มดีมากๆเลยนะคะ ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันและได้โภชนาการที่ดี วันนี้ครูฟ้ามาชงให้อาจารย์แองจี้และครูนกที่สถาบัน The Magic Academy นะคะ ได้ลิ้มลองกัน
คุณนกตัวเนี้ยครูลองแล้ว
ค่ะ
อาหารมื้อเย็นไม่ได้ทานเลยพอกินตัวเนี้ยเขามีไขมันดีมาจากมะพร้าว ลองชิมดูสิเนี่ยครูผสมโกโก้แม่มดกับอินโปรตีนลองชิมดูค่ะเนี่ย
โอ้
อร่อยมากๆ
ได้ค่ะอืม
รสชาติดีไหม
อร่อยจริงๆเลยค่ะอร่อยมาก
สุดยอดชนแก้วหน่อยด้วย
ค่ะ
มื้อเย็นไม่ต้องทานอาหารแล้วค่ะ ทานแค่อินโปรตีนกับโกโก้แม่มด
อิ่มเลยนะคะ
แก้วใหญ่มาก
รสชาติดีมากๆเลย
อืม อร่อยจริงค่ะขอดูสิ
โกโก้แม่มดอินโปรตีนรสโกโก้
หอมด้วยค่ะ
ผสมรวมกันหอมอร่อยได้ประโยชน์ กินแล้วไม่อ้วน บำรุงผิวผมเล็บครบ